กับแอ๊ดเทวดานะครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดา กับแอ๊ดเทวดานะครับ
จะลืมลูกลืมเต้า
เลี้ยง
มีเงินแน่ว่ามันอยากไปหากินบ่
กราบแม่นางน้อยธรณีแล้วนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับนี่ โดยเทพกาโตะนะครับ
80 10 วิ 80 10 วิ
ครับ แอ๊ดเทวดานะครับ
80 10 วินะครับ กับทีมงานของ
80 10 วินะครับ แอ๊ดเทวดา
เอาไว้ครับ ครับ เร็ว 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 ตกตกต้องมอง ปลอดภัย เชิญครับพี่
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ไปทีมงานแอ๊ดเทวดา ขวัญใจมหาชน จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป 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 แอ๊ดเทวดานะครับ
องศาละ
ลูกไป ล่างไปลูกล่างไป
กับถอดโตในองศาที่ได้ลุ้นกันนะครับ
ไปลูกล่างไป
ยังล่างยังจูง ครับ กำลังได้ 40 เริ่มโยกเริ่มซ่า
องศาของแอ๊ดเทวดาเลยนะครับ แอ๊ดเทวดา อ่ะ ลุ้นกันนะครับ
วางหางเรียบร้อยในตำแหน่งที่พองาม
อ่ะ
ครับ ลุ้นกันเลยนะครับ
ลุ้นกันใส่เลขเลยนะครับ
ตากล้องอิสระกับเบิ่งนำ
อยู่กับที่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ
เบาได้ เบิ่งองศาเลยนะครับ ครับ ตากล้องอิสระกับเบิ่งนำ หมุนตีไปลงเจ็บแคบ เคลื่อนตัวเข้าหลังฝ่าเท้า ลดระดับเบาๆ ครับมันจะมีจุดขาวอยู่จุดหนึ่งด้วยหางที่สูงขึ้นไปหลายเติบนะครับ300ผ่าน ครับเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ กล้องอิสระมันเบิ่งไปน้ำยังบ่มีขอข้อระหานะครับครับมันจะมีหมองสีพัดแจ้งอยู่ดอกเบิ่งก้อนสีเท่าๆที่มันยืดออกข้างขวาแล้วแต่หางมันจะลงซ้ายนะครับ ก้อนเท่าๆนะหางมันจะลงมาด้านซ้ายนะครับมันจะเบียดเข้ามากลางก้อนเลยนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่ยื่นออกข้างขวามองพัดกลางๆแก้นะครับ ครับตาพอคงสิพ่อเบิ่งได้แล้วนะครับ ครับคอยโยกคอยหมุนเบาๆหมุนจากหมุนบนตีเป็นวงแค่หลุดจากก้อนเท้าท้ายก้อนมันจะมีช่องแจ้ง40ผ่าน เบิ่งกันไปลุ้นกันไป ครับหลุดลงมาอีกหน่อยนึงมันจะมีขาวน้อยๆนะครับหางมันจะเบียดซ้ายนะครับ ขาวน้อยๆมันหางมันจะเบียดซ้ายเด้อ ครับเบิ่งนะครับขาวน้อยๆที่แตกๆนะครับ60ผ่าน ครับเบิ่งกันเบิ่งกันแล้วหลุดลงมาอีกหน่อยนึงมันจะมีขาวอีกขีดนึงนะครับ ขาวตัวน้อยๆนะมันจะมีขีดมันขีดลงทางขวานะครับ70ผ่าน ครับเบิ่งแล้วกะน่าจะโอโมนะครับครับน่าจะนะครับตอนนี้ได้380นะครับด้านซ้ายของต้นจิกไปข้างซ้ายไกลเติบนะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับตามลงมา390